ค่ะหลังจากนี้กิ๊กจะพาไปสัมภาษณ์ผู้เข้ารับการฝึกอบรมของเราค่ะว่าเขามีความรู้สึกยังไงบ้างกับการฝึกอบรมที่สพลห้าค่ะไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับสพลห้าพาชมวันนี้นะคะเราจะพามาชมบรรยากาศการฝึกอบรมนะคะหลักสูตรยกระดับฝีมือ
ท่อ suction ท่อ suction ท่อท่อใหญ่นะก่อนเข้าวาล์ว
สาขาการติดตั้งเครื่องปรับอากาศภายในบ้านและการพาณิชย์ด้วยระบบอินเวอร์เตอร์ค่ะบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะไปเลย
ที่เนื้อท่อ
ตอนนี้กิ๊กเจอท่านอาจารย์แล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวท่านอาจารย์ช่วยแนะนำด้วยค่ะว่าระบบอินเวอร์เตอร์นี้เป็นยังไงแล้วก็
อ่า อันนี้ก็คือเครื่องปรับอากาศ ระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่ปัจจุบันเป็นที่นิยม นะในท้องตลาด ก็การทำงานของอินเวอร์เตอร์ก็คือระบบไฟ เอ ซี จ่ายเข้ามาปุ๊บแล้วก็แปลงเป็น ดี ซี ก่อน จากนั้นก็ทำเป็นสามเฟสแล้วก็จ่ายเป็น เอ ซี อีกทีหนึ่งวัตถุประสงค์ของอินเวอร์เตอร์ก็คือเวลาเครื่องทำงานนั้นจะไม่มีกระแสที่มันกระโดดหรือ peak ขึ้นนะครับกระแสมันจะค่อยๆไต่ขึ้น แล้วก็การทำงานก็จะคงที่อยู่ตลอดเวลา นะครับ
อืม
ตอนนี้ในส่วนนี้ ผู้เข้ารับการอบรมเขากำลังฝึกในการติดตั้ง นะติดตั้งแล้วก็มีการทำการ
ค่ะ
test test รั่วแล้วก็ vacuum นะครับระบบเครื่องปรับอากาศทุกชนิดถ้าไม่ไม่ทำการ vacuum ระบบนั้นมันจะมีความชื้นในระบบและจะทำให้เกิด มีปัญหาตามมานะครับความเย็นก็จะไม่ได้ไม่ผ่าน นะครับ
อืม
อันนี้
ค่ะก็เดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมนะคะแต่ละ
แวค ได้ถ้าครบเวลาก็ปิดเกจนะ ปิดเกจแล้วก็รอห้านาทีถ้าเข็มไม่ขึ้นเราค่อยเปิด
ผู้รับการฝึกแต่ละท่านนะคะกำลัง setting ระบบแอร์อยู่นะคะเดี๋ยวเราไป
เปิด stop valve ด้าน
ชมกันเลยค่ะ
liquid นะครับแล้วก็ให้ความดันหนึ่งร้อยปอนด์
ค่ะแล้วอย่างนี้การฝึกอบรมของเรานี่เรามีฝึกทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรยกระดับฝีมือสามสิบชั่วโมงนะครับหลักสูตรก็จะเป็นการ ติดตั้งเครื่องปรับอากาศระบบอินเวอร์เตอร์ นะฮะก็เป็นหลักสูตรของกรมเรานี่เองนะครับในหลักสูตรนั้นก็จะมีทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ในช่วงวันแรกเนี่ยเราก็จะมาเน้นเรื่องทฤษฎีนะครับแล้วก็มีการปรับพื้นฐานพื้นฐานการทำงานของระบบน้ำยาระบบไฟฟ้า นะครับวันถัดมาเราก็จะให้เขาฝึกวิธีการต่อวงจรไฟฟ้าวัดค่าอุปกรณ์ต่างๆ นะครับวันถัดมาวันที่สามก็จะเป็นการท่อเป็นการฝึกตัดแต่งบานท่อนะครับพอวันที่สี่กับวันที่ห้าเนี่ยจะเป็นงานติดตั้งอันนี้จะเป็นวันสุดท้ายก็คือมีงานติดตั้งเครื่องปรับอากาศ
อืม
นะครับขั้นตอนการติดตั้งก็ติดตั้งตามแบบมาตรฐานเลยนะครับ นะใช้เวลาในการติดตั้ง ตาม step ก็คือสี่ชั่วโมง แต่ผู้เข้ารับการอบรมบางส่วนเนี่ยเขาก็มีความรู้ อยู่แล้วนะครับดังนั้นการทำงานเขาก็จะรวดเร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
สุดท้ายในวันสุดท้ายเนี่ยหลังจากติดตั้งเสร็จเราก็จะมีการทดสอบ ทดสอบความรู้ความสามารถเขาอีกรอบหนึ่งว่าเขามีความรู้เพิ่มขึ้นอย่างไรนะครับเพราะวันแรกเราจะมีการ pre-test ก็คือ test ก่อนที่จะฝึก
ค่ะ
นะ
ผู้ที่ผ่านการทดสอบนี่สามารถได้รับวุฒิบัตรได้เลยไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อื ม
เพราะว่าเขาได้ลงมือทำจริงนะครับคือการฝึกของเราเนี่ยจะเน้นเน้นภาคปฏิบัติซะส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ก็คือมีการทำจริงนะครับติดตั้งแอร์จริงนะครับ นะก็เวลาเขาออกไปทำงานสถานประกอบการเขาจะได้มีความมั่นใจในการทำงานมากขึ้น
ค่ะ
ครับผม
กล้องต้องไปนู่นไหม ค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งนะคะของโรงฝึกเราค่ะไปกันเลยค่ะ
จุดนี้เป็นการเชื่อมท่อทองแดงนะครับในงานเครื่องเย็นเครื่องปรับอากาศเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือการเชื่อมนะประสานนะครับระบบเครื่องปรับอากาศโดยการเชื่อมเงินนะครับ นะอันนี้ก็ตอนนี้ผู้เข้ารับการฝึกเขากำลังมีการ ฝึกเชื่อมกันนะครับ นะ เปลวเปลวเปลวจะแหลมไปนะพี่ <laughs> รู้สึกจะมีเศษอะไรไปคาที่เปลวด้วยนะครับ
เอาเอาใหม่ไหม
เศษเศษเนี้ย อ๋อปรับเปลวแหลมไปนะครับโอเค
ค่ะก็นี่ก็
ครับอันนี้ก็คือ กำลังฝึก ฝึกการเชื่อมนะครับเชื่อมเงิน
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วปัจจุบันการติดตั้งเครื่องปรับอากาศนั้นก็ไม่ค่อยจะได้ ใช้งานเชื่อมเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นการติดตั้งที่เดินท่อไกลเกินกว่ากำหนดเนี่ยก็ต้องมีการเชื่อมต่อ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ ดังนั้นที่มาฝึกกับเราก็ต้องมีการฝึกงานตัวนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้เอาไปต่อยอด
ค่ะ ค่ะ เรียกว่าสอนตั้งแต่ระบบการติดตั้งขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่เลย
ครับสามารถต่อยอดได้ถึงขนาดใหญ่นะครับเพราะงานเชื่อมนี่ส่วนใหญ่จะใช้กับระบบแอร์ขนาดใหญ่
ค่ะ ค่ะ อืม ตรงนี้ทำ แล้วตรงนี้ทำอะไรอยู่คะ
อ๋ออันนี้หลังจากเขาเชื่อมแล้วเขาก็แต่งชิ้นงานปกติเขาจะใช้แปรงนะแปรงทองเหลืองขัด
อืม ค่ะ
แต่เอิญไม่ได้หยิบเอามาให้
ค่ะ
นะ ใช้ไหมอย่าลืมเชื่อมปิดปลายด้วยนะเวลา test รั่วมันจะ
ให้ทำให้ดู
เราต้อง test รั่วด้วยนะอัด test รั่ว
รบกวนทำให้ดูอีกสักหน่อยหนึ่งได้ไหมคะตอนขัด
ขัดเขาต้องใช้แปรงทองเหลืองไม่ได้ใช้กระดาษทราย
อ๋อต้องใช้อ๋อไม่ได้ใช้กระดาษนี้เหรอ เออมันผิดมันผิดระเบียบ <laughs>
เดี๋ยวเอาแปรงทองเหลืองมา
อาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยค่ะ การใช้กระดาษทรายในการขัดแล้วก็การใช้แปรงทองเหลืองเนี่ยมันต่างกันยังไง
อ๋อกระดาษทรายอันนี้เราจะใช้ก่อนก่อนทำการเชื่อม เพราะว่าชิ้นงานที่เป็น ทองแดงเนี้ยถ้าเป็นชิ้นงานเก่าเนี้ยมันจะมีคราบฟัก เราต้องขัดแต่ถ้าเป็นชิ้นงานใหม่ก็ไม่เป็นไรนะแต่ทุกครั้งถ้าจะให้ดีก็ควรจะขัดด้วยกระดาษทราย
อืม
นะแล้วจากนั้นพอเราเชื่อมเสร็จแล้ว หลังจากเชื่อมแล้วเนี่ยเราก็จะใช้แปรงทองเหลือง
ค่ะ
ขัดชิ้นงานเพื่อให้ เห็นเนื้อรอยเชื่อม
ค่ะ
ที่ชัดเจนยิ่งขึ้น
ค่ะ
หลังจากเขาขัดเสร็จเรียบร้อยก็เขาจะ ส่งชิ้นงานนะครับ แล้วเราก็จะมีการตรวจ ตรวจสอบให้คะแนนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดนะคะของการฝึกอบรมค่ะ หลังจากนี้กิ๊กจะพาไปสัมภาษณ์ผู้เข้ารับการฝึกอบรมของเราค่ะ ว่าเขามีความรู้สึกยังไงบ้างกับการฝึกอบรมที่สพลห้าค่ะ ไปกันเลยค่ะ ช่างแอร์ในตำนาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่เหรอคะช่วยแนะนำตัวด้วยค่ะ
อ๋อตอนนี้กำลังเอ่อผมสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์อาจหารครับผม อ่าวันนี้มาเข้ารับการฝึกยกระดับฝีมือนะครับในการติดตั้ง อ่าเครื่องปรับอากาศเครื่องปรับอากาศอินเวอร์เตอร์ครับ ครับตอนนี้ผมกำลังเช็คกระแสครับ เช็คกระแสของอ่าคอยล์ร้อนครับผมว่า เอ่อทำอ่ากระแสนั้นเดินถูกต้องไหมตามตาม nameplate นะครับแล้วก็ปริมาณน้ำยาเท่าไหร่ ประมาณนี้ครับ เพื่อเช็คการทำงานของคอยล์ร้อนครับว่า ทำงานได้ปกติดีไหม ครับผม ก็
อืม
จากที่มาฝึกที่นี่ครับก็จนวันนี้ ตอนนี้ติดติดเป็นแล้วครับติดได้แล้ว
อืม
<laughs> ก็
แล้วหลังจากนี้เนี่ยเราได้รับความรู้จากสพลห้าเราจะเอาไปต่อยอดยังไงต่อเดี๋ยวคะ
ก็ส่วนตัวผมก็จะเดี๋ยว ถ้าทางสถาบันเขาจัดสอบ
ค่ะ
จัดสอบใบจัดสอบ
ทดสอบมาตรฐาน
สอบ ใบรับรองความรู้ความสามารถ
อ่าค่ะ
ผมก็จะมาสอบเพื่อที่จะเอาใบตรงเนี้ย
แล้วอย่างนี้หลังจากที่เราผ่านการฝึกอบรมจากสพลห้าแล้วเนี่ยเราจะนำไปต่อยอดยังไงต่อคะ
ก็คือตอนนี้ฝึกอบรมครับฝึกอบรมเสร็จใช่ไหมฮะพอทางสถาบันนี่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเขาเปิดจัดสอบ สอบผมก็จะมาสอบเพื่อที่จะเอาใบ ใบรับรองความรู้ความสามารถ ในสาขาช่างเครื่องปรับอากาศเนี่ยเอาไปใช้สำหรับทำงานของผมต่อไปเวลาที่ไปรับงานที่ตามสถานที่ราชการหรือหน่วยงานเอกชนหรือตามในโรงงาน ซึ่งซึ่งตอนซึ่งบางที่เนี่ยเขาไม่รับถ้าไม่มีใบตัวนี้ถ้าไม่มีใบรับรองความรับรองความรู้ความสามารถตรงนี้ครับ
ค่ะ
ครับผมก็เลย อยากจะ มาทดสอบต่อในการต่อยอดข้างหน้าแล้วก็ส่วนความรู้ตรงนี้ก็เพิ่มความรู้ของผมขึ้นขึ้นไปอีกจากที่มีก็ให้มันเพิ่มขึ้นไปอีกครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นการยกระดับความรู้ของเราเป็นการ upskill ของเราไปในตัวเนาะ
ใช่ครับผม
อ่าเราทำในอาชีพนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ก็จริงๆแล้วผมก็เป็นช่างทั่วไปครับเป็นช่างรับเหมาทั่วไปมีอะไรก็ทำให้ทำอะไรก็ทำทีนี้ก็ส่วนไอ้เรื่องติดเครื่องปรับอากาศเนี่ยมันต้องเป็นความรู้เฉพาะทางอย่างหนึ่งครับซึ่ง
ค่ะ
ช่างทั่วไปทำไม่ได้
อืม
อ่าช่างประปาทำไม่ได้ต้องมีเครื่องมือที่เหมาะสมต้องมีเครื่องมือที่เหมาะสมต้องมีความรู้ ต้องมีเอ่อต้องมี skill ในการอ่าติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆด้วยครับ
ค่ะ ก็แล้วแล้วคุณพี่นี่รู้จักสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานได้ยังไงคะ
อ๋อส่วนตัวผมนะครับเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วเอ่อได้เคยมาฝึกอบรมเอ่อสาขาช่างซ่อมวิทยุโทรทัศน์
ค่ะ
นะครับก็ประกอบอาชีพมาเรื่อย นะครับที่มาคราวนี้ก็เลย เอ่อก็เลยมาติดต่อสอบถามดูว่ามีการเปิดฝึกอบรมเกี่ยวกับสาขาช่างเครื่องปรับอากาศไหม
ค่ะ
ผมก็เลยเข้ามาสมัครเพื่ออบรมตรงนี้ครับ
อืม
แล้วก็ด้วยทุนเดิมที่มีความพอจะมีความรู้อยู่แล้ว แล้วก็เลยมาเพิ่มก็ได้ความรู้เพิ่มอีกขึ้นครับ
ค่ะ
เพิ่มอีกเยอะเลยครับได้ได้เยอะมากๆครับผม
อืม ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มช่องทางการทำงานเราเพิ่มขึ้นอีกเนาะจากเราซ่อมวิทยุเป็นช่างทั่วไปแล้วก็มาเป็นช่างแอร์ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมก็
อืม
อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็เอ่อน้องๆนะครับน้องๆที่มีความสนใจในงานที่อยากจะเป็นงานช่าง ทุกช่างอะครับลองมาติดต่อดูครับ ติดต่อดูที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานครับไม่เอ่อได้น่าจะมีอยู่ทั่วประเทศมั้งครับ ส่วนตรงนี้ที่นี่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคห้านครราชสีมาครับผมก็ลองครับลองมาดูครับผมท่านจะได้ความรู้เกี่ยวกับงานช่างอีกเยอะแยะมากมายเลยครับ
และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศการฝึกอบรมสาขาช่างแอร์ถ้าท่านชอบอาคลิปดีๆแบบนี้นะคะการฝึกอบรมของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานห้านครราชสีมาก็ยังมีช่างอื่นๆอีกเยอะเลยค่ะถ้าท่านสนใจสามารถกดเข้ามาสมัครได้ที่ Facebook ของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานห้านครราชสีมาค่ะหรือเข้ามา walk in เข้ามาก็ได้ค่ะมาสมัครที่สถาบันได้เลยนะคะก็ ลิงก์เราจะติดข้างล่างนี้นะคะ ได้ไหม <laughs> สำหรับวันนี้กิ๊กต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ได้ไหมเนี่ย